FC จ๊ะจ๋าห้ามพลาดเลยนะคะ รถราคา 135,000 บาท วันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะสำหรับคนไหนกำลังตามหารถ Mitsubishi Stada ปี 2003.2004 เครื่อง 2.5 cab คันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย ราคา 135,000 บาทเท่านั้นนะคะ รีบดูคลิปเลย FC น้องจ๊ะจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลย มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์ คัดรถคุณภาพเกรด A นะคะ อาณาจักรขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ วันนี้เอาใจ FC คนที่อยากซื้อสดนะคะ กับรถราคาแค่ 135,000 บาทเท่านั้นนะคะ ชั่วโมงนี้ใครเร็วคนนั้นได้ก่อนใครช้าหมดสิทธิ์นะคะ เพราะว่าสภาพรถคือสวยมากนะคะ เป็นรถปี 2003.2004 ซึ่งราคานี้ซื้อสดยังไงก็คุ้ม เพราะว่าเป็นรถที่สวยมากนะคะ แล้วก็เดิมเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ มีแคลรี่บอยให้ด้วย คันนี้รู้สึกว่าจะเริ่มตามหายากแล้วนะคะ รถรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ สีนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ในเล่มนะคะ มีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ FC คนไหนต้องการซื้อไว้ใช้งานในไร่ในสวนหรือเอาไว้ใช้งานนะคะ ในครอบครัวก็ถือว่าคุ้มนะคะ มีเงินสดควักมาเลยนะคะ 135,000 บาท จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นรถปี 2003 เนาะอันนี้ก็แจ้งไว้ในคลิปเลย เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพาไปดูรายละเอียดกันนะคะ ใครสนใจรถราคาถูกขนาดนี้นะคะ ก็รีบๆด่วนๆเนาะ คันนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลในเล่มนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของไฟหน้านะคะ สวยๆ ใหม่ๆอยู่เลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะคะมีไฟตัดหมอกให้ด้วย ทะเบียนนี้นอเนนททหาร 3992 นะคะ ก็ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ สภาพรถไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วก็คือสวยมากนะคะ ดูกันชัดๆเลยนะคะ สภาพรถสวยจริงๆค่ะถือว่าเอาไปใช้งานนะคะ ราคานี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่าน แม็กสวยด้วยนะคะโอ้โหแม็กอย่างสวยเลยนะคะ ได้ยาง Bridgestone ด้วยนะคะลูกค้าได้ยาง Bridgestone ยางปี 2021 เจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ แล้วก็ได้ดอกยางโอ้โห ใช้ได้อีก 3 ปีนะคะ ก็ถือว่าคุ้มเลย นี่คือสภาพรถปี 2003 นะคะ ปีนี้ปี 2022 นะคะ ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าสภาพยังสวยยังกริบยังใหม่ยังดูดีอยู่เลยนะคะ ภาษีหมด 21 มิถุนา2566 นะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าจ๋าว้าวมากนะคะรถเข้ามาจ๋ารีบรีวิวให้ FC นะคะ ดูเลยเพราะว่าหลายท่านอยากได้รถราคานี้นะคะ แต่เสียดายที่จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเป็นรถปี 2003 นะคะ ทางธนาคารทางแบงค์นะคะ ยังไม่ปล่อยไม่สามารถปล่อยสินเชื่อให้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นรถปีลึก แต่คนไหนที่มีเงินสดนะคะ แล้วก็อยากซื้อไปใช้งานเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มนะคะ สภาพรถใหม่มากนะคะ อันนี้ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ อาจจะมีการเก็บรายละเอียดมาบ้างแหละนะคะ เพราะว่าเป็นรถปี 2003 ซึ่งมันใช้งานมาหลายปี แต่สภาพทุกอย่างรอบคัน แล้วก็สภาพส่วนของล้อแม็กดูนะคะ ดูกันชัดๆเลย เพราะว่า ดุมกลางนะคะ ยังเป็นมิตซูบิชินะคะ สภาพแม็กสวยมากนะคะ สภาพรถเนี่ยยังตกใจเลยนะคะ เข้ามาน้องจ๊ะจ๋าตกใจแล้วก็รีบรีวิวให้ FC ดูเลย นี่คือสภาพรถนะคะ ปี 2003 นะ หลังคาแคลรี่บอยมีมาให้นะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่โอ้โหคลาสสิกมากนะคะ เป็นรุ่นที่คลาสสิกมากนะคะ รีบๆด่วนๆเลย ใครเห็นคลิปนี้นะคะ มีญาติมีเพื่อนมีพี่มีน้องนะคะ ที่กำลังต้องการรถตัดสด แล้วก็ราคาอยู่ rate ที่ประมาณนี้นะคะ ก็รีบๆโทรเข้ามาเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้แคลรี่บอยยังใช้งานได้ปกตินะคะ สภาพ liner ใหม่มากนะคะ ใหม่จริงๆนะคะ ให้ดูเลย รถไม่ได้บรรทุกหนักนะคะ เป็นรถใช้งานในครอบครัวนะคะ เจ้าของเดิม ซื้อ Fortuner ไปใช้นั่นเองนะคะ เจ้าของเดิมนำ มา turn นะคะ รถคันนี้ราคานี้ใครพร้อมจบ ทักหาจ๊ะจ๋าเลย สภาพรถสวยเดิมขนาดนี้นะคะ เดิมๆสวยๆ ใหม่ๆนะคะ ไม่สมกับเป็นรถปี 2003 เลย เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ รถไม่เคยผ่านการชนนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะคะ นี่เลยสภาพเดิมๆ แต่อาจจะมีรอยเก็บสีเก็บงานมาบ้างนะคะ ธรรมดาเพราะว่าเป็นรถปี 2003 นะคะ แต่ว่ารับประกันนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ ของเดิมๆทั้งหมด นี่เลยนะ รับ สภาพได้ไหมเอ่ย ราคา 135,000 บาท ใครรับสภาพได้นะคะ รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆเลยนะคะ วันนี้รีวิวไว้วันที่ 15 เดือนธันวาคมนะคะ พศ 2565 ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2นะคะ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวไว้นะคะ รีบโทรเข้ามา มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ ถ้าช้าไม่ทันแน่นอนนะคะ ถ้าใครช้าไม่ทันแน่นอน ได้รถสวยคุณภาพเกรด A แบบนี้นะคะ เป็นใครใครก็อยากได้แน่นอนนะคะ อันนี้คือแม็กล้อแม็กด้านหลังนะคะ ล้อด้านหลังฝั่งขวา นี่เลยนะคะ จะให้ดูชัดๆ อะไหล่นะคะ ก็มีมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ล้ออะไหล่ด้านล่างนะคะ ให้ดูช่วงล่างกันชัดๆเต็มๆเลย นี่คือสภาพรถของที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิว แล้วก็เรารับ turn เข้านะคะ สภาพสวยมากนะคะ นี่มาดูสภาพภายในนะ นี่คือสภาพภายในนะคะ แผงประตูเดิมนะ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่ทั้งหมด ยังไม่มีรอย โป๊สี ไม่มีรอยแต้มสี ไม่มีรอยแกะรอยดึงนะคะ แผงประตูอยู่ในสภาพสวยเดิมมีสีเทานะคะ โอ้โห สวยมากนะคะ รถปี 2003 น่าอนุรักษ์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถสภาพเดิมนะคะ พวงมาลัยก็ยังใหม่ ยังถือว่ายังใหม่นะคะ นี่เลยนะคะ ด้านหน้า แล้วก็คอนโซลตรงกลางนะคะยังปกติ แล้วก็เบาะนะคะ เจ้าของเดิม ถอดหนังมาให้เดี๋ยวเราจะถอดนะคะ ถอดแล้วก็เบาะนี่อาจจะ ดูแลให้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวมาคุยรายละเอียดหน้างานนะคะ ได้เลย แต่ตัวนี้นะคะเป็นแคปยังเปิดไม่ได้นะคะ เป็นแคปที่เปิดไม่ได้นะ แต่ว่าสภาพแคปภายในก็ยังสวยยังดูใหม่นะนี่เลยคือสภาพภายในนะคะ หลังคา นะคะ ทุกอย่างพร้อมใช้งานปกติ ใครสนใจก็รีบๆด่วนๆมาโทรหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยเดี๋ยวสตาร์ทเสียงไมค์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทวิ่งใช้งานได้ปกติเลยนะคะ โอ้โหสตาร์ทปุ๊บติดปั๊บเลยนะคะ สตาร์ทปุ๊บติดปั๊บเลย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนไมล์408,397กิโลเมตรนะคะไมล์นี่คือไมล์แท้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่มีการกรองไมล์เลยแต่อย่างใดนะคะ เราไมล์มาเท่าไหร่เราตั้งขายเท่านั้นนะคะ อันนี้คือไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ปกตินะคะ ลูกค้ารถปี 2003 ปีนี้ปี 2022 แล้วนะคะ ผ่านการใช้งานมาถึง เกือบ 20 ปีนะคะ ไมล์ 400,000 ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ลูกค้านะคะใครสนใจใครอยากได้รีบด่วนๆโทรหาจ๊ะจ๋าเลยบริษัทที่อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ เปิดทุกวันนะคะ บริษัทเปิดทุกวัน ลูกค้าคนไหนที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็อยากซื้อสดนะคะ ก็ สามารถทักเข้ามาหาน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็มารับรถขับกลับบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่ารถใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าไมล์ 400,000 สภาพเครื่องยนต์นี้จะเป็นยังไงนะคะตามมาดูกันเลยค่ะ มาดูสภาพรถยนต์นะคะ ก็คือ สภาพรถจะไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำนะคะ สภาพคัน ด้านหน้าก็จะเป็นคันเดิมๆนะคะ จะไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะ สังเกตทำไมคันเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดจะไม่มีรอยโป๊สี ไม่มีรอยแต้มสีนะคะ แต่อาจจะมีการดูแลบำรุงรักษาตามระยะนะคะ การใช้งานนะคะ นี่คือฝาน็อตนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ สภาพเดิม แล้วก็ในส่วนของ สภาพเครื่องยนต์นะคะ อันนี้เป็นสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลยังใช้งานได้ปกตินะคะ ยังใช้งานได้ปกติ นี่เลย ให้ดูกันชัดๆนะคะ สภาพเครื่องยนต์นะคะ สมราคามากนะคะ เกินราคามากเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆกับคนที่จะควักเงิน 135,000 บาทมาซื้อสดนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะ คุ้มจริงๆนะคะ ดูสภาพเครื่องยนต์กันเลยนะคะ มาทดลองขับมาทดสอบดูก่อนได้นะคะ มาดูรถตัวจริงก่อนนะคะ เพราะว่าก็เป็นรถที่สามารถนำไปใช้งานได้เลยสำหรับคนที่ทำงาน อาชีพก่อสร้างนะคะ เอาไว้ไปวิ่งในไร่ในสวนนะคะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะรถราคาประมาณนี้สภาพแบบนี้หายากมากนะคะ แล้วก็ FC น้องจ๋าหลายท่านนะคะ รอคอยแล้วก็ติดตามน้องจ๋ามานะคะ ในเมื่อรถราคาประมาณนี้มาแล้วก็ขอให้รีบโทรมานะคะ ให้รีบตัดสินใจนะคะ เพราะว่าถ้าช้าเม2นาทีหรือ1นาทีนะคะ อาจจะไม่ทันได้ เพราะว่าเราขายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีเซลล์ถึง 40 ท่านนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดการ รีวิวรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ทุกวันนะคะ ก็จะได้เห็นรถสภาพใหม่ๆ แล้วก็มีการรีวิวทุกวันทุกวันแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยด้วยนะคะ ราคาถูกๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ